อุ้ยน่าสนุกดีนะ
ไปดูใกล้ๆดีกว่า
ฮะจะบ้าเหรอ เข้าไปก็ตายหาพอดี
หอยตาขาว
โธ่ไอ้หอย ว่าแต่ชื่อเล่นหรือชื่อจริงล่ะ
เล่นหรือจริงก็ไม่รู้อ่ะ พ่อเรียกฉันว่าปู ปูคำเดียว
เฮ้ย เล่นกันเงียบๆหน่อย
ของพี่เท่าไหร่อ่ะ ว่ามาสิ
เออเดี๋ยวนะครับปลาหมึกก็
เงินค่าอะไร
เออ
พูดจาน่าเอ็นดู ฉันไม่เคยบอกใครแถวนี้เลยนะว่าฉันเป็นคุณหญิงอู้เราหนีกันเถอะ ตำรวจกำลังมาจับ
จับใคร
ก็จับปูนะสิ ตารางจะครอบหัวอยู่แล้วรู้หรือเปล่า
เอ๊ะอีนี่พูดจายะโส
ถ้าระบำงานวัดอะนะเขาไม่กอดกันแบบนี้หรอกค่ะ
แล้วกัน ไม่รู้ตัวว่าโกรธเขาเรื่องอะไร แล้วไปโกรธเขาทำไมอ่ะ
จริงเด็
สบายใจได้แล้วปูเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
นูนู
ว่าแต่ปูจะเอาไอ้เนี่ย ไปช้อนอะไรเหรอ
จะไปช้อนกุ้งฝอย
บ้านนี้สวยมาก
ยังไม่เรียบร้อยเลยค่ะคุณจักร
ปูจ๋าปูจ๋าปูที่เป็นปลาจะว่ายไปสู่ สวิงปูทุกเวลา รู้ดีว่าปูแสนกรุณา คงไม่จับไปฆ่า แต่อาจพาไปขัง มือน้อยน้อยคอยคอยช้อน ตาชะม้อยคอยคอยคอนชื่นจัง น่าอิจฉาปลาที่คลื่นซัดมาริมฝั่ง